คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เด้อ เนี่ย
โอเคเอา
ไปหาสารแกงที่เฮียใส่
เออเดี๋ยวว่า
เออ
นี่คือแตะข้างสายบนจังสัน
อืม
เหี่ยบ่เหี่ยใส่
นี่ยังเจ็บ
สารแกง
เอาไปจำแล้วก็จับ
เออว่าอยู่
ว่าบ่ไปซื้อ
หนึ่งสองสาม
ยันไปเหี่ยอยู่บ่หลัง
ห้าสามเอียว
ฮะ
บ่ไปซื้อ
เสีย
คือกันเลย
น้องบ่
ห้าสามเอียว สาม
โอ้ยโอกาสวะเนี่ยเอามานี้หกห้านั่น
อย่าดูถูกนะ
มีเอียวอยู่จากเอียวยังใส่ตามเอียวเลย
นี่ไง มีก็ไม่ต้องมา
เต็มตาเลยของเจ้าของตัวเดียวเลยนะ
โอ้ยหกสามห่วยสามอันตรายตัวนี้ บ่เอาเกี่ยวกับสาม
ก็ลงไปซื้อเลย
ห้าสามเอียวเต็งห้ากับเต็งต่ำ
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อจะมือเด้อ
ป้าโทสวดซุ่มๆไป
ตอนนี้บ่ได้เมาบ่ได้หยังเด้อเปิดรถ สี
สี่
่
เอียว
เอียว
ห้า
ห้า
เจอหาเอียวหาต่ำบ่แบบที่นี่ กับต่ำเอียวเอาแล้วละคุ้มแล้วละตาเนี่ย
สิบ
สามบ่มา
อืม
สามว่าเดินหาสามเอียวนะมันบ่ออกนะ
โอ้ย
เอากินไปเนี่ย
กินไหมเจ้คือนางจมปมอยู่เจ้
นี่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 
กินไป
เอาเนี่ยสิจับให้เอา
นางจมปง
กินไป กินไปกินไป
เอานี่ เอานี่เอา กินไป
ที่เหลือก็จ่าย
อืม
พยาบาพานะเอาออกซะมันเคียงมันเลย
อันนี้ของคอยเหลือได้สามใบ
ของไปค้านมาสองใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ดีหกตามน่ะคือบ่กิน สิให้จับให้ทุกอันข่อยบ่จับให้เด้
เอามาพี่มาพี่เออ
ก็หินไก่
มาพี่ อันนี้5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมอันนี้เอาของข่อย สามใบ6,000
หนึ่งสองสามสี่อิหยัง
นี่ดิ
ตำเอียว
อืม
ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
สองใบของค่อยแบบนี้
หนึ่งสองสามสี่
มาพี่
อืม
อันนี้ก็ได้4,000
หนึ่งสอง
3,000
สองสาม
เนี่ย
อ่าอันนั้น10,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ยินเสียงโทรศัพท์นึกว่า
บอกพี่ เอาพี่อ๋อตั้งเงินตั้งเงิน
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
โอเค
ใช้ยอได้เจ็บ
เอา
ไม่ลง
อืม
เก็บ
ดูแล้วเสียงมันเอียง แบบสิเบิด
เอาละ
จะไปหาอันนี้มันเหี่ย
ว่าในเสียงเดี๋ยวเสียงโทรศัพท์คอยดัง
นี่ไป เอาลงมาไปอยู่
อืม
ลืมเอาสายชาร์จแบต
อืม
มึงดู ลิ้นหรอบ่
ไม่ได้ลิ้น
ลิ้นเหรอลิ้นเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสือเพื่อนมึงจะไปเหยียบจังได
หกเจ็ดแปด
มาทางนี้มาทางนี้
อ่า
ห่วย
เต็งซี่แล้วเท่าไหร่แล้วนะ
5,000โอ้6,000
เต็งซี่ สี่สาม สี่ต่ำ สี่สามสองใบสี่ต่ำใบหนึ่ง
อืม ตรวจบ่เต็งนักเลงบ่อยาก
เอาอยู่บ่
เปิดเลย
สี่สามเอี่ยวตาเนี่ย เอาเปิด สี่สามเอี่ยววะ
554
เอ้ย
แต่เต็งสี่
โอ้ยสี่สามเอี่ยววะ
สี่บ่ต่ำ
สั้นมาเนาะเจ้ามือนี่
อืม
แต่เต็งสี่แล้วฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คันบ่สั่นสี่มันก็อยู่เบิดตัว
เออ
สองสามสี่ห้าหก
สร้างถาม
เอาเมื่อนั้นน่ะ
แปดเก้าสิบ
เก๋ทันสี่เยอะ
มา
ก็คือเก่า
หกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปนั่งตักเกตุดไปตุดไป
กี่ไปใช่ไหม อืม
ก็เห็นสัมติเจลงไปใส่ไปใส่
เจ๊ก็ดังจ้ะ
สูตรเก้าอีกแล้ว ใครเอาแบบนี้ แลกนะเจ๊แบงค์500สองใบ
อืม
อืม กับหาสี่
ตัวขนมน่ะ
กับหาสี่ หกสี่ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงสี่อืม กั้นใจรถ อุ้ย โอ้
หกสามเอียว
เอาละบาทเนี่ย
หกสามเอียวตาเนี่ย
ข่อยสิเอาเด้อบันเด้อ เจเนี่ยค่าล่างเนี่ย หนึ่งสองสามไปอยู่หกสูงเลย เนี่ยตำเอียว ตำสามตำไอ้สามเอียวเนี่ยไปอยู่หกสูง
เต็งสามเนี่ย
เข้าใจปะ เต็งสามไปเต็งหก
โอเค
เออนอกนั้นบ่เอาหรอกไอ้เคี้ยวกับหกบ่เอา
อืม
เนี่ยเอานี่เลยเอาสิโอ้ยสี่เคี้ยวกับสี่บ่ หนึ่งสองสาม ไปอยู่หกสูงอันนี้ไปเต็งหก
อืม
รู้เรื่องนะ
เอาอยู่บ่เอาขึ้นอยู่บ่จ้ะ
บ่ บ่เอา
มีสี่ตัวหนึ่งสี่
หกสามเอียว
หยัง
บ่มีตะ
โอ้ข่อยโดน
ถึงเต็งสาม
โดนห้าโดนสาม
โอ้ย มาหกสามเอียวว่าซั่น
เออ หนึ่งสองสาม
ออกหาสาม
หาสองอันอีกแล้ว
5,000 5,000
ถึงเต็งห้า
หาสองดอก
ถึงเต็งสาม5,000
สี่มาเต้
บ่มีเลยสิกินเบิดแล้วเจ๊ เดี๋ยวข่อยจ่ายเขาเจ้า
ป้าดตัวเจ้ามือคือแม่นแต่ว่า
โอ้
แม่น
หกห้า เป็นหกสามเอียวมันบ่ออกมันออกห้าห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คักแน่
เต็งสาม5,000เนาะ
บัดเจสันยัง
อ่า
สองหมื่นหนึ่ง
สี่เจคือได้เงินบัดไอ้พระเอกคำสั่งคือเสีย
ดีนะบ่มา บ่มาสามสองเมตรกันมาสามสองเมตรแล้วข่อยเสียดอกอีก
หาสามไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยล่ะ เสียแต่ตัวตัวนี้ ฟ้าเจคือปอกแต่ว่า
โอ้
อือหือ
แบบนี้ล่ะเพิ่นเฮ็ดมาแบบคือเก่าเต็งหารถบัดหนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าหก โอ้ อ้อยให้เพิ่นกินไปทุกคนที่เนี่ย กินอิ่มๆแล้วก็เอาคืนหน่อย เอาเจเนาะ
ตามให้แน่ดีๆ
เต็งหยัง
ติงติงโอ้ติงหาตามให้นะ
ตำมาในว่าซั่น้
โอ ยตายเนี่ย
ข้อยก็กำลังสิถามอยู่ว่าตำหยังคือไปไกลแท้เออตำหยังคือไปไกลแท้ว่าสิว่าอยู่
ตำยังอยู่พุ่นปะเต้
11ไฮโล632
โอ้ยเอามานี่
11ไฮโล
<laughs>
632
ใส่สี่สองนี่
โอ้ยเนาะ เต็งหาบ่มักดอก
หาสองอันเลย
เรียบร้อย
กัก63
963รู้เรื่อง
ขาดขาดเลย
เออขาดขาดเจ้ามักหกแม่นบ่
ครับ
ข่อยมัก ห้ากักหาสาม
บ่ลืมกันดอก
เปิด หามีบ่โอ้
63โอ้632ว่าซั่นโอ้ยเกียบมัน11ไฮโลตัวนี้
ย ตายก็ตายแน่สนอข่อยว่าเลย
ว่าเมื่อกี้หาสามดอกหก
โอ
อันบางหั
้
สาม
นคือบ่ออกมาเจเบิ่งตัวนี้ขึ้นทุนข่อยสิซ่อมเท่าไหร่ละบัด เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบ
6,000อันนี้ของข่อย10,000หรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาของอันนี้ทุนเจ้าไปเดี๋ยวข่อยซ่อมให้อีก8,000
8,000
หมายว่ามันถือมาเด้หกสองก่อนเด้
โอ้ยพะโลนี่วะ
อ๋อ
ฟาโลเด้
หกหกสาม
พะโล
อันนี้
เดี๋ยว
15,000เออ 16,000
เก้า
กระจาย
อันนี้ก็18,000อันนี้18,000กับอีก9,000 27,000
เดี๋ยวเอาแต่ตัวนี้ก่อน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตัวนี้มัน 16,000เนาะ
16,000
เก้า
แล้วก็สอบไปอีก
เก้าสอง18เก้าสาม27 27,000
17,000
เออ
27,000
27,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27เอานี่ 27,000
งานเป็นแขนว่าบัดที่นี่ไป
จะมือปอกแต่ลูกค้าใจกัน
หก มีหกบ่นี่
มีเหลือหกสองอัน
หกสอง
663เนาะถือ
บ่แม่น แม่นเต็งเต็งหกเจ้ามีบ่
เอาเต็ง ฮะ
เต็งหกเจ้ามีอยู่บ่มัน
เต็งหกบ่มี
อ๋อ
เจ้าเอาจากเต็งหาข่อยไป
เออ เออจะเอา
เต็ง
มันนี่เนาะ
เต็งหามากับ63
เอา
กัน
ไป อืม ข่อยละง
11 ไฮโลบางหันโอ้ย
ข่อยละงงน้ำเจ้าเลยบ่เนี่ย
ไปเล่น632เนาะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้นอนจนแจ้ง
ไปหยัง
ตีสาม
ไปหยังไม่ไปเนาะ
เล่นไฮโลอะไร ไม่ให้เกีย
อ๋อ สี่ไหนค่ะ
มันก็ป้าไปกับชั่วโมง
อืม
4 ชั่วโมง
อย่างสี่ชั่วโมง
โดน4 ชั่วโมง ก็แจ้งเลยเนาะ
อืม
ตีสาม
สาม
อืมตามแน่นอนตานี่
สาม
เอาไปใช้
กับ62
เออรู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยวสามไปเลย
เจ๊
เนี่ย
ทั้งหมดนะ เนี่ยยกเว้นของผมเนี่ย53กับ63อยู่เหมือนเดิมนอกนั้น ตัวเต็ง เอามาอยู่เต็งสาม ตัวเนี่ยตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะไม่เอาไม่ยกย้าย ไปผ่าปากหนึ่ง
ค้านนอกเนี่ย
สองสามสี่ห้าอยู่ผ่าปาก
เต็งสี่เต็งเลยนี่มา
ไปเต็งต่ำเอ้ยไปเต็งสาม
เต็งสาม
เนี่ยซุ้มเต็งในเต็งสามเรากันผ้าปากหมดเนี่ยบ่เอาแต่
เออ เออ เออบอกเอาแต่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่
สอง บ่เอาแต่ เอาเปิด
ไป สามกับเอียว
62เอี่ยวตานี่
สามกับเอียว
62
เรียบร้อยเลยคอยบานี่
เจอ 62 เต็มเต็มว่า
หกสี่เต็งสองหกสี่
โดนเบิด <laughs> โอ
62เต็มเต
เต็งสี่
็
้ยอีกแล้ว
มบัดนี้
เอียวประมาปะ
คอยบานี่
โอ้เด่น62เอี่ยวว่าซั่น
เซ็งเด้วัยรุ่นบานี่ ถือเบิดเลยเดี๋ยวเจ้าเอาไว้แต่ตัวถึกเดี๋ยวเจ้าเอาไว้แต่ตัวถึก
อัน นี้กินไปอันนี้กินไป กินไป
เดี๋ยวเถอะ
เออ
อันนี้กินไป
เดี๋ยวคอยสิจ่ายเออกินไปเบิดซุมนี้
อันนี้กินไปกินไป
อ่ะ
กินไปหมดซุ้มนี่
เรียบร้อยบ่คอยบ่
เรียบร้อย
เดี๋ยวคอยสิเดี๋ยวเจ้านับเบิ่งดูว่าเท่าไหร่
นี่ เดี๋ยวเต็งสี่
เออนับออกเท่าละแพ้
เต็งสี่5,000
5,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่ติงสี่ของไป
ไม่ค่อย
643 ใบ
สามใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 78เอาเนี่ย 64
ค่อย
622ใบ
62 2ใบ1 2เอาขึ้นไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เอา
ให้เจียวไป
กับ62 10ใบ
9 6 2 10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอเค
เหรียญหกสี่เอียว
เบิดเลยยัง
มาได้
โอ
เป็นหก้ เป็น6-2เยียวเนาะงั้นเลย
โอ้ โดนโมเมนต์หน่อยเปิดนี่ ไม่ไงเจ๊เพิ่นเฮ็ดจังไดวะคือเสียเงินหลายแท้วะ
เฮ็ดดีเนาะ เฮ้ยดี
โอ
จะเมื่อ้กินเนาะ
ยตายตายตาย
มันทำดีนะ
เออ
สุดท้ายครับ คนเหมานี่ละจ่ายให้
5-3-2เลยตอน
เอาแค่นี้
5-3-2 5ต่ำ
1 2 3 4 5
หาให้ได้พอติเจ
บ่สงสัยเหี่ยวตาราง
เอามาย้ายเหรอ
เพราะว่า กำจะมือลงไป
ไปลงถิ่มไปใส่
จังว่า มันจะไปซื้อเยอะ
เต็งห้า
มาซื้อไหม ซื้อไม้ของแท้แล้ว แต่พูดถึงของแท้ตายแล้วเนาะ
โอ้เต็งต่ำเลย
เดี๋ยวห้องแค่โดดอะละ
เต็งสี่ บ่มักไว้สี่นี่ กักหาต่ำ
อันนี้เท่าไหร่นะ
เนี่ย
ตามสามเท่าไหร่แล้วนะ
สองใบ
เสร็จ
สองใบ
หาสามสองตาเนี่ย
ลงแปดใบเด้อโอ้ยหกสี่มานี่กันนะ
มาแม่
เบิ่งกันนะข่อยตามอีกเบิ่งกันนะ
ของคนใดวะเนี่ย
ไฟเนี่ยละ
ของคนสวยบ่
643
เขาเรียนแต่5-3-2แล้วตาเนี่ย
ใส่ตำสามแล้วเนาะ โอ้ยมักสามอยู่ เอา เอี้ยวบ่ค่อยมีนะ
โอ้ยเงินสองใบกูสิลงยากแต่
เอาไว้มองเก้าเอาไว้มองเก้า
เฮ้ย โอ้ย
สิได้น้ำมันได้ไปได้บ้าง
นี่ดิ นี่ดิ
เอา
เออน่ะ
เอาอยู่ตำเอี้ยว ขายหกสามใบเด้ออยู่ตำเอี้ยว ไป
เอาเปิด
เปิด
532 5 5 3
ห้าสามเอาได้สองดอกสองดอกเต็งห้า
เอ้ยกักหาต่ำได้อยู่ดอกเว้ย โอ้ย5-3-2ว่าสันออก553เลย
ข่อยไปลงตำสามพุ่น
อืม
ออกสูง
นี่เอาไปไหม
เพิ่นเขย่าออกดีแท้วะ
กักกักสอง
กาเจ้าสอบมา
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่
เอ้ย
5,000
2,500
5,000 สอบ2,500
2,500 ซ่อม2,500โอเค
ฟ้าของผู้ใดนะอุ้มอยู่นั่นนะ
นั้น 10,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 อ่ะ53
โอเค อันนี้4,000หรอไหม
โอ้
อย่าโหเฮียงหลายตื่น
8,000นึงดอกบ่หลายดอกเอาสี่ใบ
สี่ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10
สิ
โอ้เจ๊
โอ้
โอ้มันบ่ออก5-3-2
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10
แข่งอยู่เจอหลายกว่านี้
เออจั่งซี้ได้ไหม เริ่มจับทางถือกับเซตแล้วก็เริ่มสิไล่ขึ้นขึ้นเล่นน้ำเจยำใดไม่แต่ไล่ขึ้นขึ้นไป
หน่อยจะมาตอดเขาตอดออกต้องไปเน้นมือติเกต
อืม
เออให้เพิ่นต่อเขารถอย่างเดียวเห็น เห็นเครื่องหน่วยเห็นเครื่องใบ
เอาดูสิ
เนี่ย มันอ่างน้ำมันนี่แล้วนี่
อืม
มาอีกแล้วสาม
อ่างน้ำมันนี่สิเอาออกมา
อืม
อืมเออ
คิดถึงท้อง
คิดดำทอง
ท้องหาย คิดถึงท้องท้องหาย หายไปรู้สึกของแข็งเลย ท้อง ท้องหายบาทหนึ่ง
โอ้ให้บายเลย
บายไปใส่
นั่น
ไปใส่อีก
เท่าไรวะเนี่ยเอา
เออ
กับ
รู้เรื่อง
หกห้า
รู้เรื่องบานเนี่ย
652ตาเนี่ย
ฟังได้เจเด้อ เนี่ยคือเจ้าคือลงคือกันทางผลเท่าไหร่
สองใบ
หาสามใบ
เออ53 52นี่บ่เอานะ
อืม
53 52 32นี่บ่เอา ตำสามบ่เอาเนี่ยข่อยสิเอาส้นนี่4 5 6นี่ละแล้วก็62พร้อม เอามาใส่ผ่าปากเอ้ยเอามาต้น532เลย
อืม
ส่วนนั้นต้น532ไอ้965นี่ เอามากัก3 3
อืม
เปิด
มันใจ652เนี่ย
532เด้อต้นยาวเด้อ เรียบร้อย532ต้นยาวถูก
เจอ52 652เว้ย
ไม่หาซอง
52ข่อยบ่ได้เอาข่อย
อันนี้ไป
อัน
หา
ใส่
นี้ขึ้นบ้านอันนี้
มากัก
หาสามสอง
เต็ง
นี่มากักสามตำ
เต็งสามเลยเนี่ย
มากักสามตำ
เอาไปว่าการเหมือนกับขึ้นบ้านไปเด้อ
เออไปขึ้นบ้านก็เอาไป
ยัง จะ
อัน
กินไป
ประกาศซ้ำตาม
นั้นเอามาต้นหา32ถูก เออมาใส่นี่5
ตัวนี้
532
โอ้ยกินดิบแล้วไปเต็งสามนี่
นี่ ตัวนี้บ่ได้เอา
สามใบ
เจ้ากินไปเลยตัวนี้
กับหาสาม
คุณแม่ในมือเจ้าเอามานี่ในมือเจ้าเอามานี่นี่เอามาไว้นี่
พอสินับสบาย
นี่กินไปนี่กินไปเออ
เออนอกนี้กินไปวันนี้เอากินไปนี่กินไปเอา
เดี๋ยวเจ๊จ่ายซองอันนี้
เออมันมีสามบ่เลย
เจ้ากระจายตามนั้นบัดนี้
บาทหก
โอ้แขนแคนหาสองโอ้ยหกหาสองมันบ่ออกกันออก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
สามร้อยเอาไปลง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15
เช ได้อยู่ยังไงก็ได้
อ๋อทั้งหมดก็ได้สาม
หนึ่งสองสาม
ได้
ใบบ่
สี่ห้าหก้เจ็ดแปด
สามใบหมดแล ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไปเป็นต้นน่ะ
สามบ่มีเนาะโอเคสามบ่
ไม่ได้เลย
โอ้ยหมด
มี
หมดแล้ว
แล้ว
เอาเปิด กินดิบๆเลยมันก็อ่ะ
สามร้อยเนาะหาสามสองเนาะ
อืม เล่นหกหาสองมันบ่ออกเลย ออกหาสองเดียว
การใช้ค่าปากเขาจะได้ดอกมันอีกอยู่แล้ว
ได้ดอกกันนะ
เนาะ
นี่แหละเนาะ
ได้เพิ่มอีก 4,000
มาเฮาก็คิดได้
เออ
ได้เพิ่มอีก4,000
เฮาก็คิดได้ติ
มีความสุขอะไร
หาเอี่ยวนะ ห้าเอี่ยวหกเอี่ยว
เอี่ยวกับทางไหนคือลงเดี๋ยวชิลงดูแถของเจ้าของหันละโอ้
เอาวะโอ้ลงหลายทางอย่าง
เจ้า อาเชียลงเอี่ยวหก
เออ
หัวคุณหัวผีสิโลกดิ
เรียนหกหาเอี่ยวตาเนี่ยเรียนหกหาเอี่ยวตาเนี่ย
เอาหาเนี่ยเอาใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย
เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่แล้ว
เต็งหก5,000
ไอให้เขต
อืม
ว่าเขาได้เต็งสี่เนาะเนี่ยจักพันเนาะเนี่ย
ไม่ได้กิน
ให้กินวันละ
6,000
6,000 เอามาเต็งสูงเนี่ย
กล่อง
อันนี้เต็งห้า
เจ้ามือ นี่เด้อ ที่ข่อยว่าเอามันมี
หกห้าเอี่ยวนะ
5 2 5เอี่ยวต่ำสองเต็งห้าไม่เอานอกนั้นเอามาอยู่ผ่าปาก
อืม
ตัวเต็งเต็งต่ำ
อืม
โอเครู้เรื่องนะ
นี่ซุปนี่แม่นหมดนี่
เต็งห้าบ่เอา
อืม แกก็หาว่า
ห้า เต็งห้า
อืมนี่แหละ
ห้าเอี่ยวห้าสองต่ำสองบ่เอา
เท่านี้
อืม
นอกนั้นเอาเบิดเลย มาอยู่ผ่าปากตัวเต็งเต็งต่ำ
ไป
หกหาเอี่ยวตา
6กับ4
หกห้าเอี่ยว
เรียบร้อยเรียบร้อยโดน
ถึงแล้วเต็งห้า
เอาละบาดเนี่ย ห่วยผ่าปากว่าถือแก้ตัว
คือยังจะว่าเอาแล้วหวาน
อันนั้นเดือดถือแต่เต็งต่ำ
จะถืออย่าง
เต็งหกกับเต็งสูงเอามาใส่เต็งต่ำมันถือเต็งเต็งต่ำนอกนั้นเจ้ากินไปเบิดเลย
อืมนั่นแหละ
อืมอืม
เออ
ถือแค่นี้กับนี่
เออ
อืมอืมกิน
เออ
นี่ดิ
ไปซุ้มนี่
เนี่ยตัวนี้ก็ถือ
กินไปซุ้มนี่
เออ เอาจ่ายบาดเนี่ยโอ้ยข่อยนึกว่าข่อยถือเรียบร้อย
เรียบร้อย
ยังออกว่าหาสองสอง
ใจนักคือกันเนี่ยนะ
หาเอี่ยวมันจะ สี่ใบ
1 2 3 4
นะโอ้ย
10,000ตัวนั้น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อืมเห็นไหม มา
1 2 3 4 5 6
มีของลงสองตำบ่มาลงสองตำเนาะต่อก็ได้
หมอคอยเอากันไม่ใช่หรอก
1 2 3 4 5
สี่บ่มีเนาะ
1 2 3 4 5 6 7
เออที่บ่มีนละ
นี่ก็บ่ได้กันล่ะอยากว่า
นี่ได้อยู่หาสองนี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
อยากซีมาเต็งสูงเนาะ มันอยากซีมาเต็งหาสิได้อยู่
1 2 3 4 5
ทำไป
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เรียบร้อย
ปาดเถอะ
เอ้ยร้อยได้โมอยู่ยังไงก็ได้
อาถุง
เด่นหกหาย้อนออก หาสองเลย
สองสองสอง
อืมแบบที่มันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
จะเรียบร้อยเลย
แบบที่ตา คักขนาดวัน
ตายแล้วฉันเนี่ย เอาไป ปล่อยมันลอยมา
หาสี่สอง
หนึ่งสอง
11ไฮโล
กินต้มหน่อไม้กับแจ่วปลาแดกเนาะ จะไปตอนจีบ
ได้แต่เจ็บ
อีหยังนั่น
11ไฮโล
11คือลงไปลงสูงต่ำสั่น
อ่า
มานี่
11 ไฮโล
มีชีวิต
มานี่มานี่
สูงต่ำ แต่62คะแนน
หกสอง เต็งสี่
ใช่หาสาม
เต็งสอง
ลูกขยัน หนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งห้าเด่นหาสี่สองกัน
เต็งหกเอามาใส่เต็งสาม
เต็งสาม บ่บ่ แยกละ มากัก
บ่ดอกตัวนะมันมัก
มากักหาสี่
บาเนี่ยหกสอง หกสองสี่สอง หกเอี่ยว อยู่ต่ำสามเลย เปิด
ห้าสี่สอง
โอ
62
เรียบร้อย
้ยสองเอี่ยว
สอง
เรียบร้อยไหม
ห้าสี่สองเนี่ย
เสียงตั้งแล้วก็แล้วเนาะ
ฮะ มีใคร
สามใบหนึ่งดอกบ่หลาย
ใครยังไม่เรียบร้อย
ข่อยเน้นบ่ได้เอา เจ้าใจ
จะไม่ใช่
เจ้ามือใจนิดเดียว
เอาแต่เต็งสามเด้อ โอ้ โอ้ ป้าผู้ใดคือแม่น
หนึ่ง
ข่อยเอามาใส่ต่ำสามเสือ
ที่แล้ว
ป้าคนสวยคือแม่นแต่ว่า
หนึ่งสอง
โอ
เอา
มาสองของข่อย้ละ 2,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15
ตอดเอาเทละหน่อย เดี๋ยวละเอาเทละ
เอามาใส่
ไว้
หน่อยนะ
ใครอยู่ถือ